เราก็ต้องเอ่อเตรียมตัวสำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุดรับรองว่าแนวคิดอุดมการณ์วิธีคิดแล้วก็กระบวนการทำงานที่เป็นแบบของพรรคก้าวไกลที่จะดำเนินการสืบทอดกันต่อไปได้แน่นอนเชื่อมั่นในบุคลากรของเรา
ล่าสุดก็มีผู้ไปยื่นร้องเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมสสพรรคก้าวไกลที่เคยเสนอยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะทางพรรคมีการรองรับหรือแผนรับมือตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอาจจะนำไปสู่เรื่องของการยื่นศาลฎีกานักการเมืองทำให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อพรรคก้าวไกลเหมือนกันนะคะ
ค่ะดิฉันก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบสี่ คนค่ะอยู่ประมาณหมายเลขสี่นะคะที่ได้เซ็นเสนอการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเช่นเดียวกันค่ะทางพรรคเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมที่จะต่อสู้คดีในเรื่องนี้เพราะว่ามันก็เป็นเป็นซีนาริโอเป็นหนึ่งในฉากทัศน์ที่เกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้กังวลใจค่ะในกระบวนการต่อสู้เนี่ยก็จะมี มีข้อที่เราจะสามารถที่จะใช้ ในการต่อสู้ในเชิงในเชิงคดีที่น่าจะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ได้เจอกับ การที่จะต้องถูกตัดสินถูกตัดสินว่ามีการทำผิดจริยธรรม
ตรงนี้เราสามารถชี้แจงได้ใช่ไหมคะเราไม่ได้มีพฤติการที่ว่าจะไปยกเลิกเพียงแต่มีการแก้ไขเสนอกฎหมายซึ่งเป็นกระบวนการของนิติบัญญัตินะคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่ามันการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นสิทธิที่ชอบธรรมของผู้แทนราษฎรที่จะต้องดำเนินการ ในทางฝ่ายนิติบัญญัติอยู่แล้วนะคะถ้ามันจะทำไม่ได้หรือว่าอะไรก็ควรจะต้องมีการ โต้แย้งหรือว่ามีการยับยั้งมาตั้งแต่ในตอนต้นซึ่งก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะยื่นจนสามารถบรรจุเข้าวาระได้ก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยที่จะพิสูจน์พฤติการเนี่ย ระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับศาลฎีกาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่ก็สู้อย่างเต็มที่ค่ะในกรณีนี้
เรายังมองว่ายังมีทางรอดสำหรับสสที่ได้ยื่นทั้งสี่สิบสี่คนอยู่ใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่าเราก็ต้อง เตรียมตัวสำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุดแต่ว่ามีหวังสำหรับกรณีที่ดีที่สุดเอาไว้ค่ะ
สุดท้ายค่ะถ้าเกิดสมมติท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหากผลเรื่องของการพิจารณาคดีไปในทางลบทั้งสี่สิบสี่คนอาจจะถูกตัดสิทธิ์มีการวางแผนรองรับอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนค่ะก็จะเป็น step ต่อไปซึ่งเราก็ต้องมีแกนนำรุ่นต่อๆมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าระยะเวลาของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะไม่ได้รวดเร็วก็ยังพอมีเวลาที่จะ ทำเตรียมแกนนำรุ่นต่อไปขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะนี่ก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่น่ากังวลแต่อย่างใดถ้าเราดูเนี่ยสส ของ พรรคก้าวไกลเองก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยก็มีหลายคนที่มีศักยภาพสูงมากนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มี สี่สิบสี่ คนเนี่ยแต่ว่า รับรองว่าแนวคิดอุดมการณ์วิธีคิดแล้วก็กระบวนการทำงานที่เป็นแบบของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คงจะสามารถที่จะดำเนินการต่อสืบทอดกันต่อไปได้ในรุ่นต่อๆไปอย่างแน่นอนค่ะเราก็เชื่อมั่นในบุคลากรของเรา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ